สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพานเฉลิมโลก บริเวณแถวถนนราชดำริ แยกประตูน้ำ กำลังจะหาทางเดินทางไปที่แถวผ่านฟ้า ใกล้และก็เร็วที่สุดน่าจะเป็นเรือด่วนโดยสารในคลองแสนแสบนะครับ เรือด่วนโดยสารคลองแสนแสบเขาก็จะมีจากท่าเรือประตูน้ำไปท่าเรือวัดศรีบุญเรือง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงจากท่าเรือประตูน้ำไปจนถึงท่าเรือผ่านฟ้า ก็ไม่วิ่งทีเดียวนะครับ ก็แบ่งเป็นสองช่วง ถ้าท่านใดมาจากวัดศรีบุญเรืองจะไปผ่านฟ้าก็ต้องมาลงที่ท่าเรือประตูน้ำแล้วก็ต่อเรือไปท่าเรือผ่านฟ้าอีกครั้งหนึ่ง ผมจะพาดูบรรยากาศนะครับ การเดินทางของผมนะ จากท่าเรือประตูน้ำไปท่าเรือผ่านฟ้านะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาที ตอนนี้ผมก็เดินทางออกจากท่าเรือประตูน้ำสำหรับท่าเรือประตูน้ำไปผ่านฟ้านะครับ ช่วงนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าท่านะ มีหนึ่งท่าประตูน้ำ ท่าสะพานหัวช้าง ท่าสะพานเจริญผล ท่าตลาดโบ๊เบ๊ แล้วก็ท่าผ่านฟ้าลีลาศเรือออกจากท่าเรือประตูน้ำมาสักพัก ก็จะมาชะลอตัวหน่อยนะ จะผ่านเขตพระราชฐาน ก็จึงจะเป็นต้องเบาเสียงลงแล้วก็วิ่งไปแบบช้าๆเมื่อออกจากท่าเรือประตูน้ำมา ท่าเรือแรกที่ผมมาเจอก็คือท่าเรือสะพานหัวช้าง ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ตรงสถานีราชเทวี ช่วงนี้ผู้โดยสารจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็มีระยะทางไม่ไกลมาก มีประมาณห้าท่าเรือ ใช้เวลาเดินทางประมาณสักสิบกว่านาที สำหรับค่าโดยสารนะครับ ก็จะอยู่ที่สิบสี่บาท ชาวต่างชาติเนี่ยเวลาเขานั่งเรือเนี่ยที่นั่งก็เยอะนะ แต่เขา ก็มักจะมองวิว เขาก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่ไม่เคยสัมผัสบรรยากาศประเทศไทย หรืออาจเป็นคนไทยนะครับที่ไปต่างประเทศก็ได้นะ เราไปเจอแปลกๆแล้วก็มองนะครับ จากคนไทยเนี่ย ก็เฉยๆแล้วนะครับ บรรยากาศสองฝากฝั่งนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยเราชิวๆเฉยๆ แต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะตื่นตาตื่นใจมากเลย คว้ากล้องออกมานะครับ รีบถ่ายวิดีโออย่างรวดเร็วเลยนะ ตอนนี้ผมก็มาถึงท่าเรือสะพานเจริญผล ผมนั่งเรือนะครับ จากประตูน้ำไปท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศ ตรงนี้เขาเรียกว่าสายภูเขาทองนะ นะครับ เพราะว่าไปบริเวณแถววัดภูเขาทอง ถ้าเราเดินทางยาวๆนะ จากวัดศรีบุญเรืองนะครับ ไปผ่านฟ้าเนี่ย มันเป็นสองช่วง แต่เราบอกกับ กระเป๋า ที่เขาเก็บค่าโดยสารนะ ว่าเราจะไปยาวเลยนะครับ ไปผ่านฟ้าเนี่ยเราก็บอกไปเลยนะ เขาจะได้คิดค่าเรือถูกนะครับ จากคลองแสนแสบนะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านจุดตัดคลองผดุงกรุงเกษมนะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่คลองมหานาคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือตลาดโบเบ้ ท่านใดที่จะมาตลาดโบเบ้นะ มาเที่ยวคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ย ตรงนี้ก็ลงได้นะครับ มันลงตรงตลาดโบเบ้เลย และเดินเที่ยวคลองผดุงกรุงเกษมก็ได้ ตรงนี้มีร้านเสื้อผ้าจำหน่ายมากมายเลย ขายส่ง สำหรับเรือโดยสารนะครับ ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองไปประตูน้ำเที่ยวแรกเขาจะอยู่ประมาณตีห้าครึ่งนะครับเที่ยวสุดท้ายก็ประมาณทุ่มสิบห้า ส่วนจากผ่านฟ้าไปประตูน้ำนะครับ เที่ยวสุดท้ายก็จะอยู่ประมาณสองทุ่มนะ ยังไงรายละเอียดนะครับ เวลาเดินเรือเดี๋ยวผมไว้ใต้คลิปวิดีโอ ผ่านตลาดโบ๊เบ๊มานะครับก็จะเหลืออีกหนึ่งท่าเรือนั่นก็คือท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศตรงนี้ท่านใด จะมาภูเขาทอง จะมาผ่านฟ้านะครับหรือว่ามาป้อม มหากาฬนะ ตรงนี้ก็มาลงที่ท่าเรือผ่านฟ้าได้นะครับ มาทางเรือก็มีความสะดวกนะรถไม่ติดด้วย ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดของเรือในคลองแสนแสบนะครับ ก็เป็นสายภูเขาทอง จากประตูน้ำ มาจนถึงผ่านฟ้าลีลาศใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีนะครับประมาณสักสิบสามนาทีได้ ค่าโดยสารก็อยู่ที่สิบสี่บาท ตรงนี้ก็มีป้ายบอกนะครับรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบคนสำหรับโป๊ะที่ผมเดินขึ้นมา หลังจากเรือเข้ามานะครับก็จะมีเรือออกไปเขาก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้นะจะต้องมีเรือมาจอดรับผู้โดยสารนะครับหนึ่งลำแล้วก็จะมีเรือออกไป ตรงนี้จะเป็นคลองมหานาคนะครับ ผมยืนอยู่บนสะพานมหาดไทยอุทิศ ด้านขวาก็เป็นสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับ ตรงนั้นเป็นคลองบางลำพูนะ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นคลององอ่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อเลยนะ ระหว่างคลองบางลำพู คลององอ่าง และก็คลองมหานาค เรือโดยสารคลองแสนแสบนะครับ เขาก็จะมากลับลำตรงนี้ กลับลำเสร็จนะครับ ก็จะวิ่งจากผ่านฟ้าไปประตูน้ำก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับนำมาฝากกันสำหรับเรือโดยสารในคลองแสนแสบช่วงประตูน้ำมาจนถึงผ่านฟ้าหรือว่าสายภูเขาทอง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ